สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาเศรษฐศาสตร์ เราเนี่ยจะมาทำการเรียนการสอนในหัวข้อสหกรณ์ค่ะ โดยวันนี้นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันเนี่ยมีทั้งหมด สี่ หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกคือความเป็นมาของสหกรณ์ หัวข้อที่สองคือหลักการของสหกรณ์ หัวข้อที่สามคือประเภทของสหกรณ์ และหัวข้อสุดท้ายคือสหกรณ์กับการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสหกรณ์มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ โดยสหกรณ์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นองค์กรอิสระนะคะที่มีการรวมตัวกันอย่างสมัครใจของสมาชิกตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป โดยการรวมกลุ่มของสมาชิกทั้ง สิบ คนนี้เนี่ย มีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือช่วยในการดำเนินธุรกิจโดยไม่แสวงหาผลกำไรค่ะนักเรียนอ่ะต่อมานะคะเรื่องของความเป็นมาของสหกรณ์ ถ้านักเรียนเห็นภาพเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ หรือโรเบิร์ตโอเว่น โรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยมีความสำคัญกับสหกรณ์อย่างไรนะคะ โรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งสหกรณ์โลก เนื่องจากว่าในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ เครื่องจักรเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการทำอุตสาหกรรมมากขึ้นนะคะ แรงงานคนเนี่ยถูกปลดออกจากการเป็นแรงงานในโรงงาน ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยโรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยมองเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เขาก็เลยพยายามหาวิธีการช่วยเหลือแรงงานเหล่านั้นนะคะ โดยนะคะได้คิดวิธีการช่วยเหลือผ่านระบบของสหกรณ์ขึ้นมา เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยโรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยพยายามที่จะก่อตั้งสหกรณ์ในประเทศอังกฤษนะคะ แต่ด้วยความที่สภาพสังคมในขณะนั้นเนี่ยไม่สามารถทำให้โรเบิร์ตโอเว่นเนี่ยดำเนินกิจการได้นะคะ โรเบิร์ตโอเว่นจึงต้องเดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นภายใต้ชื่อสหกรณ์นิวฮาร์โมนีแต่การจัดตั้งสหกรณ์ในครั้งนั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จค่ะ จนต่อมานะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีหลายๆคนเนี่ยนำแนวคิดของโรเบิร์ตโอเว่นกลับมาพัฒนาต่อจนสามารถจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกของโลกขึ้นได้นะภายใต้ชื่อสหกรณ์รอชเดลโดยก่อตั้งในประเทศอังกฤษนะคะต่อมาค่ะความเป็นมาของสหกรณ์ในประเทศไทยนะคะคนที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะคือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ซึ่งกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งสหกรณ์ไทยนะคะเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยประเทศไทยเรานะคะมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจเน้นไปในเรื่องของเกษตรกรหรือการกระทำเกษตรกรรม ในขณะนั้นเนี่ยเกษตรกรของเราเนี่ยเผชิญปัญหา ความยากจนโดยเฉพาะกลุ่มของชาวนานะคะ ทางการต้องพยายามหาวิธีการช่วยเหลือ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการนำแนวคิดของสหกรณ์มาใช้นะคะ โดยประเทศไทยเนี่ยมีการตั้งสหกรณ์แห่งแรกขึ้นก็คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ต่อมานะคะก็คือหลักการของสหกรณ์ค่ะนักเรียน ซึ่ง หลักการของสหกรณ์เนี่ยแบ่งออกเป็นเจ็ดหลักการสำคัญสำคัญด้วยกัน มาดูนะคะหลักการที่หนึ่งค่ะ เป็นหลักการของการเป็นสมาชิกโดยสมัครใจและเปิดกว้างนะคะ ใครก็ตามที่ต้องการเป็นสมาชิกของสหกรณ์เนี่ย สหกรณ์เนี่ยต้องมีการให้บริการนะคะ และแสดงความรับผิดชอบต่อสมาชิก โดยไม่มีการกีดกัน ไม่มีการจำกัดเพศ การศึกษา หรือการนับถือศาสนา ซึ่งหมายความว่าผู้ใดก็ตามนะคะ ที่ต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกได้โดยไม่มีข้อแม้ค่ะ ต่อมานะคะ หลักการข้อที่สองค่ะ การควบคุมโดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตยนะคะ โดยเขาบอกว่าสมาชิกของสหกรณ์เนี่ยนะคะ เมื่อเป็นสมาชิกแล้วหากมีการออกเสียง สมาชิกหนึ่งคนมีการออกเสียงเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้น ไม่ว่าสมาชิกคนนั้นจะถือหุ้นมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ต่อมาค่ะ หลักการข้อที่สามนะคะ การมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของสมาชิก สมาชิกของสหกรณ์เนี่ยสามารถมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจขององค์กรได้ผ่านการซื้อหุ้นค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ต้นว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นหน่วยงานหรือเป็นองค์กรนะคะที่ดำเนินกิจการทางด้านธุรกิจแบบไม่หวังผลกำไร ดังนั้นผลตอบแทนของสหกรณ์เนี่ยจะไม่ได้เป็นในรูปของกำไร แต่จะมาอยู่ในรูปของการปันผลนะคะ หลักการต่อมาก็คือหลักการการปกครองตนเองและความเป็นอิสระนะคะ ถึงแม้ว่าสหกรณ์เนี่ยมันคือการรวมกลุ่มของคนเกิดขึ้นนะคะ แต่สหกรณ์นี้ไม่ขึ้นตรงต่อหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง มีอิสระในการดำเนินนโยบาย แต่จุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญของสหกรณ์ก็คือสหกรณ์เนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐนะคะ แต่หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องไม่เข้ามาแทรกแซงการดำเนินกิจการของสหกรณ์ ต่อมาค่ะ หลักการก็คือเรื่องของการฝึกอบรมการศึกษาแล้วก็การให้ความรู้และสารสนเทศนะคะ สหกรณ์เนี่ยนะคะมีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้ความรู้กับสมาชิก นอกจากจะให้ความรู้กับสมาชิกเพื่อไปพัฒนาตนเองแล้วนะคะ สหกรณ์ยังมีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาคุณลักษณะและคุณประโยชน์ของสมาชิกนะคะ หลักการต่อมานะคะก็คือเรื่องของการร่วมมือระหว่างสหกรณ์อ่ะอย่างที่บอกไปว่าสหกรณ์คือการรวมกลุ่มของสมาชิกใช่ไหมคะ แต่เขาบอกว่าสหกรณ์เนี่ยจะประสบความสำเร็จมากขึ้นหากมีการวางระบบเครือข่ายในหลายๆระดับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครือข่ายสหกรณ์ในระดับท้องถิ่นในระดับจังหวัดหรือแม้กระทั่งในระดับประเทศ ต่อมาค่ะการเอื้ออาทรต่อชุมชน นอกจากรวมกลุ่มมาเพื่อดำเนินกิจการเพื่อตัวเองแล้วเนี่ยสหกรณ์นะคะยังต้องทำหน้าที่ในการตอบแทนสังคมนะคะโดยเน้นหนักไปในเรื่องของการพัฒนาสังคมให้มีความยั่งยืนและมีความรับผิดชอบต่อมาค่ะนักเรียนคือเรื่องของประเภทสหกรณ์นะคะ นักเรียนพอจะทราบไหมว่าสหกรณ์ที่เราเคยได้ยินมาในอดีตเนี่ย เป็นสหกรณ์ประเภทไหนนะคะแต่ถ้านักเรียนไม่ทราบเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สหกรณ์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะก็คือสหกรณ์ในภาคการเกษตรและสหกรณ์นอกภาคการเกษตรซึ่งสหกรณ์ในภาคการเกษตรเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามประเภท และสหกรณ์นอกภาคการเกษตรนะคะจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ประเภทดังนั้นสหกรณ์เนี่ย มีประเภทรวมกันทั้งหมดเจ็ดประเภทค่ะนักเรียนอ่ะมาดูนะคะสหกรณ์ประเภทแรกคือสหกรณ์การเกษตรนะคะสหกรณ์การเกษตรเนี่ยแน่นอนว่ามันคือการรวมกลุ่มการของกลุ่มเกษตรกรนะคะเพื่ออะไรคะนักเรียนนะคะเพื่อจัดสรรปัจจัยการผลิตให้กับสมาชิกนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำยังมีการให้ความรู้เพื่อที่จะให้สมาชิกเนี่ยนำกลับไปประกอบอาชีพได้ต่อมาอันที่สองค่ะสหกรณ์ประมงนะคะสหกรณ์ประมงก็ตามชื่อเลยค่ะเป็นการรวมกลุ่มการของผู้ที่ประกอบอาชีพประมงนะคะหลักการสำคัญก็คือการให้ความช่วยเหลือในการจัดหาอุปกรณ์หรือปัจจัยการผลิตที่ใช้ในการประกอบอาชีพนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่จำเป็นที่สหกรณ์เนี่ยนำมาจำหน่ายให้ในราคาที่ถูกนะคะนอกจากนี้ยังมีการรับฝากเงินให้สมาชิกด้วยต่อมาสหกรณ์นิคมนะคะถ้านักเรียนเคยได้ยินคำว่านิคมรู้จักความหมายจะทราบได้ว่านิคมเนี่ยหมายถึงที่ดินดังนั้นสหกรณ์นิคมนะคะก็มีเป้าหมายสำคัญก็คือการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับสมาชิกนะคะโดยเน้นหนักก็คือนอกจากที่ดินแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของการจัดหาปัจจัยการผลิตที่สำคัญให้เพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกด้วยนะคะต่อมามาดูสหกรณ์นอกภาคการเกษตรนะคะมีอะไรบ้าง อ่ะครูเชื่อว่านะคะสหกรณ์ประเภทนี้นักเรียนต้องเคยเห็นผ่านตามาบ้างนะคะบางโรงเรียนอาจจะมีสหกรณ์ประเภทนี้อยู่นั่นก็คือสหกรณ์ร้านค้านะคะสหกรณ์ร้านค้าเนี่ยมีจุดประสงค์สำคัญก็คือการนำสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมาจำหน่ายให้กับสมาชิกในราคาที่ถูกกว่าตลาดภายนอกนะคะ แต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของสหกรณ์ร้านค้าก็คือสหกรณ์ร้านค้าเป็นสหกรณ์ที่ไม่มีการปล่อยกู้หรือการรับฝากเงินจากสมาชิกนะคะต่อมาสหกรณ์ประเภทต่อมาคือสหกรณ์บริการนะคะสหกรณ์บริการก็คือการรวมกลุ่มของผู้ประกอบอาชีพเดียวกันดูจากตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ด้านบนนี้ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการยกตัวอย่างของสหกรณ์บริการไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์บริการรถสองแถวสหกรณ์บริการรถตู้สหกรณ์บริการรถตุ๊กๆหรือว่าสหกรณ์บริการรถแท็กซี่นะคะซึ่งสหกรณ์ประเภทนี้นะคะเน้นหนักไปเรื่องของการให้ความช่วยเหลือสมาชิกรวมไปถึงการสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพต่อมาค่ะ สหกรณ์ออมทรัพย์นะคะสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันการเงินอีกประเภทหนึ่งนะคะมีหน้าที่สำคัญก็คือการรับฝากเงินนะคะแล้วก็การปล่อยกู้ให้กับกลุ่มสมาชิกนะคะซึ่งเป้าหมายสำคัญของสหกรณ์ออมทรัพย์คือการที่ให้สมาชิกเนี่ยรู้จักออมเงินนะคะพอมาถึงสหกรณ์อันสุดท้ายคือสหกรณ์เครดิตยูเนียนสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสหกรณ์อเนกประสงค์นะคะส่วนส่วนใหญ่เนี่ยผู้ที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ประเภทนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่ต่างกันก็คืออาจจะมาจากผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันในชุมชนเดียวกันหรือผู้ที่ประกอบอาชีพเดียวกันนะคะโดยนะคะมีจุดมุ่งเน้นให้สมาชิกเนี่ยรู้จักประหยัดและอดออมนะคะและสำคัญก็คือรู้จักการที่สมาชิกเนี่ยรู้จักพึ่งพาตัวเองหรือช่วยเหลือตัวเองนะคะหัวข้อต่อมาค่ะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือสหกรณ์กับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจในที่นี้เนี่ยครูจะแบ่งออกเป็นสองประเด็นนะคะก็คือสหกรณ์กับความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและความสำคัญของสหกรณ์เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจมาดูอันแรกค่ะสหกรณ์กับความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจนะคะโดยเขาบอกว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาพื้นฐานของสังคมไทยนะคะเนื่องจากว่าสังคมไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะคะประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรมแล้วก็อาชีพนอกภาคเกษตรกรรมก็มีบ้างนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อแต่ละอาชีพเนี่ยมีการประสบปัญหานะคะสหกรณ์เนี่ยเป็นเหมือนรากฐานที่สำคัญที่จะนำไปแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจของแต่ละอาชีพด้านที่สองก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้กับรากฐานทางเศรษฐกิจนะคะนอกจากนี้นอกจากการสร้างรากฐานแล้วนะคะสหกรณ์นะคะยังมีประโยชน์นะคะสามารถสร้างผลประโยชน์ให้สร้างความเท่าเทียมนะคะแล้วก็ให้กระจายผลประโยชน์ได้กว้างมากขึ้นนะคะคราวนี้จบเนื้อหาที่ครูนะคะได้พูดไปแล้วต่อมานะคะนักเรียนค่ะลองฝึกคิดฝึกทำดูซิว่าความรู้ที่ได้เรียนมาเนี่ยลองเอามาวิเคราะห์ตามหัวข้อที่ครูกำหนดให้นะคะว่ามันสอดคล้องกันอย่างไรค่ะ หลังจากที่เรานะคะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับสหกรณ์จบแล้วนะคะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะถามว่า ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์จากการจัดตั้งสหกรณ์ในโรงเรียน หนึ่ง นักเรียนมีโอกาสได้เรียนรู้กระบวนการทำงานภายใต้หลักประชาธิปไตย สอง นักเรียนได้เข้าถึงสินค้าที่จำเป็นในราคาถูก สาม นักเรียนมีส่วนร่วมในการฝึกทำธุรกิจด้วยตนเอง สี่ นักเรียนมีโอกาสเรียนรู้การลงทุนและรู้จักคุณค่าของเงิน และข้อที่ห้า นักเรียนมีอำนาจต่อรองกับสหกรณ์ที่ตนเองเป็นสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าในราคาที่ถูกกว่าตลาด เด็กๆลองพิจารณาตัวเลือกห้าตัวเลือกนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นคำตอบออกมาชัดเจนเลย ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือ ข้อที่ห้านั่นเอง ถามว่าทำไมถึงตอบในข้อที่ทำไมข้อห้าถึงเป็นคำตอบนะคะ keyword สำคัญอยู่คำที่อยู่ที่คำว่า เรานักเรียนมีอำนาจต่อรองกับสหกรณ์เพื่อซื้อสินค้าในราคาที่ถูกกว่าตลาด นะคะ นักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่า สหกรณ์ในโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นสหกรณ์ประเภทไหน ซึ่งคำตอบก็คือสหกรณ์ร้านค้า ซึ่งเป้าประสงค์หลักของ สหกรณ์ร้านค้าก็คือการนำสินค้านะคะมาขายในราคาที่ถูกกว่าตลาดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อห้าจึงไม่ใช่ประโยชน์จากการจัดตั้งสหกรณ์ในโรงเรียน ต่อไปข้อที่สองนะคะ การจัดสรรที่ดินทำกินให้กับสมาชิกที่เป็นเกษตรกร เป็นบทบาทสำคัญของสหกรณ์ประเภทใด ระหว่างข้อหนึ่ง สหกรณ์นิคม ข้อสอง สหกรณ์บริการ ข้อสาม สหกรณ์ประมง ข้อสี่ สหกรณ์การเกษตร และข้อห้า สหกรณ์เครดิตยูเนียน ข้อนี้ครูเชื่อว่าเราจะมีคำตอบในใจ มีการลังเลว่าเออต้องตอบข้อไหนกันแน่นะคะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ สหกรณ์นิคม keyword สำคัญของโจทย์ในข้อนี้คือการจัดสรรที่ดินทำกิน ซึ่งการจัดสรรที่ดินทำกินนะคะ เป็น เขาเรียกว่า เป็นเป้าหมายหลักนะคะของสหกรณ์นิคม บางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วสหกรณ์การเกษตรล่ะคะ ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นไม่ได้มีจุดประสงค์หลักหรือเป้าหมายหลักในการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรหรือนะคะคำตอบก็คือสหกรณ์เกษตรเนี่ยเขามีหน้าที่หลักๆนะคะก็คือการช่วยเหลือเกษตรกรในการ การหาแหล่งทุนการให้ทุนกู้ยืมนะคะเพื่อให้เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยไปพัฒนาการทำการเกษตรของตนเอง
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน